คุณบอย ถกลเกียรติวีรวรรณได้เกณฑ์เหล่าดารานักร้องในสังกัดมาร่วมถ่ายทอดเพลงในหลวงของแผ่นดิน ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครสี่แผ่นดิน The Musical มารีเมคใหม่และได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงในหลวงของแผ่นดิน เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ค่ะ ซึ่งบรรยากาศการถ่ายทำนั้น ทุกคนต้องตั้งใจเป็นอย่างมากค่ะ
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่
ก็ติดตามฟังเพลงนี้ได้ค่ะ เพลงในหลวงของแผ่นดิน เป็นเพลงที่เหล่าศิลปินตั้งใจจะร้องเพื่อพ่อหลวงของเราค่ะ
ฉันจะไม่